ขวัญอ่อนแล้วกันนะมึงในเจ๊มาตอดมาส่องมาดู มาดูหาอะไรฮะ
ที่กูมานี่กูมีเหตุผลนะอีแพนเค้ก กูรับปากกับอีกผู้ซ้องไว้ว่ากูอ่ะจะสืบเรื่องของมันให้ได้ กูจะต้องช่วยมันให้ได้นะ
พ่อมึงเป็นคนนั้นเหรอ
พ่อกูไม่ได้เป็นคนนางยอกนักสืบ แต่ลูกกูเป็นอาโคยเว้ย
โอ้ยลูกมึงเหรอ หมาไม่แดก
อีแพนเค้กสักวันหนึ่งกูจะต้องเป็นผัว
ติดแล้วมั้งแต่งแต่งหญิงเลยไหมอย่างนี้แต่งหญิงเลยไหม
เอาไหมแม่
อ่ะ
อีแพนเค้กสักวันหนึ่งกูจะยัดเยียดความเป็นผัวให้กับมึง
อืม
เหรอ
หรือมึงจะเอา
ดูดูลูกมึงนะ อีแต๋วดูลูกมึงนะ
ไม่ต้องพร้อมขนาดนี้หรอก
โอ้โห
มากำหนักอะไรตอนนี้วะ เป็นเวลาอื่นได้ไหม
อื้อหือ
โอ้โหมึงจะไปผัวมึงก็ไปผัวมึงตอนนี้เลยเหรอ
อืมลูกมึงนี่ใช้ไม่ได้จริงนะอีเจ๊สู้ลูกกูก็ไม่ได้ นี่ <laughs> ลูกเทพ
อ้าว ตอนแรกมึงบอกว่าลูกเมือง อ้าววันดีคืนดี มึงบอกเป็นลูกเทพแล้ว เอาไงกันแน่วะ
ไม่ใช่คือลูกกูนี่แหละ แต่ชื่อว่าลูกเทพอีสัตว์เข้าใจอะไรยากแล้วกันนะมึงนะฮะอะไรนะคะ ลูกโอ้ยแม่แม่หยอกกับป้าลูกเออ
ปิงป้าจากปิงป้าเหรอ
แม่ป้าแม่ป้าแม่หยอกกับป้าไม่มีอะไรไม่เสียงดังไม่ร้องไห้นะคะ โอ้ยนี่เจ๊
อ่ะ
ระหว่างที่หนูไม่อยู่เนี่ยเออหนูฝากดูแลลูกสาวหน่อยนะ
อ๋อ
แล้วถ้าสมมติว่าเจ๊อยากจะเจอหนูเนี่ย เจ๊ก็ให้ลูกสาวเรียกหนูแล้วกันนะ
อ่า บอกผ่างมา
บอกได้เลย
มาอยู่กับป้า
อยู่กับป้านะลูกนะ
อ่าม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 าอยู่กับป้าอ้าวอื
อ่าให้ป้าป้ารักหนูลูกป้ารักหนู
มต่อจากนี้ไป ป้าจะเรียกหนูว่า อีแพนเค้ก
เอ้ยน่ารัก น่ารักจังเลยค่ะ
แพนเค้กอีแพนเค้กอีสัก
เออจ้า มึงด่ากูเหรอ
แต่ลูกเมือง
เอาได้ลูกสาวโอ้ยป้าหยอกหนูลูก
ใช่ เอ้ ยปังไงแพนเค้ก
ป้า
อีดอก
มึงด่ากูเหรอ
เอาด่าลูกมึง
แต่ลูกสาว
ด่าลูกสาวมึงเออเอ้ยอีเหี้ย
โอ้ยไม่มีอะไรค่ะ แต่ลูกสาว
ด่ามึงนั่นแหละ อีเหี้ย
อีแม่
อีสัตว์ อีดอก อีเหี้ย อีเจ๊มึงด่ากูเนี่ยหืมอีนี่ดูนี่หัดจอนสอนหนูอีสัตว์